พี่อ้นครับอยากได้รถที่ประหยัดน้ำมันบวกลบอยู่แถวๆ 24 กิโลลิตร อยากได้ SUV ที่เป็นรถญี่ปุ่น ซ่อมง่าย ค่าดูแล สบายกระเป๋าเข้าศูนย์บริการที่ไหนก็ได้ทั่วประเทศ ขับแล้วรู้สึกนุ่ม เงียบ สบายน้องๆ S-Class ได้คันนี้มาครับ ตรงตามโจทย์รุ่นน้องที่หามาเลย เราอยู่กันกับเจ้า Harrier 2.5 Hybrid เป็นรุ่น G นะครับ คันนี้เป็นรถปีโมเดล 2020 นะครับ ออกศูนย์ 2021 นะฮะ และในคันนี้เนี่ยเป็นตัวที่ปรับเปลี่ยน Minor Change นะครับ มาจากโฉมปี 15 และปี 18 นะครับ ขุมพลังของเขานะครับ มาด้วยเครื่องยนต์ 2,500 ซีซี 4 สูบบวกกับไฮบริดนะครับ รีดแรงม้ามาได้อยู่ที่ 218 แรงม้าครับ และอัตราการบริโภคน้ำมันของเจ้าคันนี้อยู่ที่ 24 กิโลลิตร คันนี้วิ่งมาเพียงแค่ 64,932 กิโล Daylight จะมาเป็นคู่แบบนี้ เหมือนดวงตานกอินทรีปกติแล้วในโฉมปี 2015 เนี่ย โลโก้มันจะเป็นรูปนกอินทรีพอมาเป็นโฉม 2020 เป็นโลโก้โตโยต้าและคิ้วตรงนี้เรียบเลยนะครับ สีฟ้านี่บ่งบอกเป็นระบบไฮบริดในคันนี้เนี่ยได้ชุดแต่งโมเดลลิสต้ารอบคันมาด้วยมูลค่าร่วมหลักแสนบาทนะครับ นี่เป็น 18 นิ้วนะครับ เป็นล้อออกลายสปอร์ตสปอร์ตแบบนี้กุญแจเป็นระบบ keyless นะครับ และสปอยเลอร์ด้านข้างนี่มาอยู่ในชุดของโมเดลลิสต้ามีการลาดเอียงแบบนี้เป็นสไตล์เหมือนคูเป้ แต่เขามีพื้นที่บรรจุด้านท้ายเนี่ยพอๆกับรถ SUV ทั่วไป ในชุดแต่งของโมเดลลิสต้านะครับปลายท่อนะครับออกข้างละ2ท่อ และในไฟท้ายของเจ้า Harrier เนี่ยจะเป็น LED คาดยาวแบบนี้ฝาท้ายเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับ ด้านหลังเนี่ยคือพื้นที่จุของเนี่ยโอ้โหดูดิ นี่ยังไม่ได้แบบพับเบาะให้ดูนะครับ นี่เห็นไหมมันขนได้จริงๆเลยเนี่ยจุๆเลย ให้ดูเลย โอ้โห นี่ครับรีวิวบางทีมันต้องแบบนี้ฮะ นี่ครับ เข้าไปได้ทั้งตัวแบบนี้เลยอ้นสูง 171 นะ นี่เดี๋ยวนอนให้ดูว่าถ้าแบบไปแคมปิ้งอ่ะ โอ้โหเหลือ เวลาอ้นไปจ่ายกับข้าวเนาะตอนที่ใช้รุ่นนี้อยู่ มันมีกลิ่นอ่ะอ้นก็จะเอาวางไว้ถาดนี้ถาดด้านหลังยกถาดออกมาปุ๊บมันก็จะเป็นยางอะไหล่กับชุดเครื่องมือ ปุ่มปิดฝาท้ายเนี่ยจะมีแยกสองปุ่ม ปิดอย่างเดียว แล้วก็ปิดแล้วล็อกได้ เบาะเนี่ยจะเป็นเบาะหนังสลับกับตัวนี้มันคล้ายๆกับอาคันทาร่านะ